เดี๋ยวเราจะมาชมการประกอบ ซิงค์พัดลม ซี พี ยู กับตัวพัดลมเข้าด้วยกันนะครับ เมื่อกี้เราถอด เดี๋ยวเราจะดูการประกอบเข้าไปอีกนะครับ ครับ เดี๋ยวตามมาดูนะครับ นี่ก็เป็นการนำสองส่วนสองชิ้นที่เรานั่นกันมานะครับ ที่เราถอดออกมาเนี่ย เอามาประกอบเข้าด้วยกันคืนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวซิงค์พัดลมนะครับ ตัวที่ทำความให้ความร้อนเนี่ยเขาระบายอยู่ พัดลมจะมีหน้าที่เป่าความร้อนจากตัวซิงค์เนี่ยครับ ตัวคีบระบายเนี่ยนะครับ ลงไปนะครับ เพื่อให้ความร้อนที่ถูกดูดขึ้นมาเนี่ย กระจายออกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการประกอบ ก็ง่ายๆเหมือนกับตอนที่เราถอดเลยครับนะครับ ตัวนี้ดูเหลี่ยมมันนะครับ มันจะมีเหลี่ยมอยู่ครับ ใส่เข้าไปนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ตรงที่เป็นมุมหักของแต่ละด้านนะครับ จะมีสี่มุมนะครับ นะ สี่มุมเนี่ย มันก็คือในส่วนของตัวเหลี่ยมของพัดลมเนี่ยครับ ครับ อ่า ไปตั้งให้ดูนะ วิธีการนะครับ นะครับ ลงไปงี้ แล้วก็จับคลีบตัวล็อกเนี่ยนะครับ ออกนิดนึง ให้เขาลงไปได้ ให้ซิงค์เขาลงไปได้ แล้วก็ปล่อยลงไปครับ กดจัดวางให้ตรงๆนะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อย เข้าด้วยกันแล้วครับ โอเค นี่แล้วก็มีการมาดูการทาซิลิโคนลงบนตัว ซี พี ยู ครับ อ่า อันนี้เป็นซิลิโคนนะครับ ก็เปิดออกมาครับ วิธีใช้ก็คือบีบออกนะครับ ไม่ต้องมากนะครับ จะบอกว่าอย่าไปใช้เยอะนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็น ครับ ประมาณนี้ครับ โอเค ก็จะนิดๆนะครับเปื้อนมือนะครับ ต่อไปก็จะเป็นมาดูการประกอบอุปกรณ์พวกนี้เข้าไปคืนนะครับแต่ก่อนจะประกอบเดี๋ยวตามมาดูครับว่าจะมีเทคนิคการทำความสะอาดอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ตามมาดูเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาเริ่มการที่จะประกอบอุปกรณ์เข้าไปคืนนะครับในส่วนแรกเลยเนี่ย ก็เป็นตัวพัดลม ซี พี ยู นะครับ อันนี้ ครับ ก็ให้สังเกตง่ายๆนะครับว่า ตอนที่เราถอดเนี่ยเราบิดทวนเข็มให้ลูกศร เขาไปข้างหน้านะครับ ตำแหน่งเพื่อเป็นการถอด ปลดล็อก แต่ตัวใส่เนี่ย เราก็ บิดกลับตามเข็มนาฬิกามาก่อน นะครับเพื่อให้ล็อกเขาเข้าที่ แล้วก็ในส่วนของ ตัวปลั๊กไฟเนี่ยครับ ที่จ่ายเข้าพัดลมเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะใช้สายเนี่ย เสียบเข้าไปนะครับเพื่อ ให้เขาทำงานได้เหมือนเดิมจะไม่ไม่ลำบากในการเสียบทีหลัง ใส่เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็วาง ในส่วนของหมุด นะครับ ให้เข้าที่ในส่วนของ ตัว ช่องเสียบของเขานะครับ พอเรียบร้อยดีแล้วเนี่ยเราตรวจสอบแล้วว่า หมุดทั้งสี่อันเนี่ยเข้าที่ปกตินะครับ ให้ทำการ กดหมุดตัวล็อกนะครับลงไปเป็นคู่แบบแบบกากบาทนะครับ ทะแยงนะครับ กด ลงไปพร้อมกันนะครับ ก็จะแน่นนะครับ เหมือนกัน กด นะครับ เรียบร้อยครับ เป็นไงครับ สำหรับ ซี พี ยู ตัวพัดลม ถอดและใส่ก็ง่ายเหมือนกันนะครับไม่ยาก ต่อมาครับเป็นในส่วนของตัว แรมนะครับ แต่ก่อนจะใส่เนี่ย เราต้องทำความสะอาดในส่วนของช่องสล็อตเขาก่อน โดยการใช้ ตัวน้ำมันอเนกประสงค์กับแปรงสีฟันที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ย นะครับ พ่นลงไปที่ตัวแปรงนะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้แปรงที่เรามีน้ำยาอยู่เนี่ย ขัดลงไปที่ สล็อตหรือช่องเสียบ นะครับ เพื่อ ทำความสะอาดในส่วนของตัว ทองแดงหรือคอนแทค ของสล็อตนะครับทั้งการ์ดจอด้วยเลยนะครับ ทำความสะอาดทั้งหมด นะครับทั้งแถวเลยเช็ดไป นะฮะ เรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นการใส่แรม แรมที่จะใส่เนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวเขาเรียกว่า ทำตัวบากร่องเอาไว้นะครับเพื่อให้ ตรงกับในส่วนของสล็อตที่เขามีมาให้ แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมี การบากที่ต่างกันไปนะครับ แล้วในการทำจะใส่กันเราก็เช็คก่อนครับ ว่าใส่ถูกไหม อย่าไปฝืนนะครับถ้าใส่ไม่ลงก็ตรวจสอบดู ร่องตรงครับ หลักการใส่ก็คือใส่จากด้านในมาก่อนนะครับเพื่อจะได้ง่ายต่อการติดตั้ง ตัวต่อไปนะครับ เพราะบางทีเคสเราไม่ได้กว้างนะครับมือเราอาจจะเข้าไปไม่ถนัด ครับ นะฮะ ขยับดูดีๆนะครับลงร่องเรียบร้อย นะครับเราทำการกด นะครับ กดลงไปอย่างนี้เลย เนี่ยตัวล็อกเขาจะดีดกลับเข้ามานะครับ อีกตัวก็เหมือนกันครับ อาจจะเป็นร่องตรงกันเหมือนกัน ใส่ลงไปครับ ที่ใส่ก็ ขอบ ให้เข้าร่องตรงนี้นะครับร่อง ครับ มือเดียวหรือสองมือก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัด แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็แนะนำสองมือนะครับกดให้สนิท เรียบร้อยครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปที่จะนำกลับเข้ามาใส่ก็คือในส่วนของตัวการ์ดจอ การ์ดจอก็จะมีในส่วนของตัวล็อกนะครับนี่ครับล็อก เราก็เลื่อนไปให้สุดก่อน ครับ ทำการกัดให้ดีก่อนนะครับ พวกสายพวกอะไร ดูว่าเราไปทับสายอะไรหรือเปล่านะครับต้องเช็คดูก่อนนะ เช็คดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ กดลงไปตรงๆครับพร้อมกับ เลื่อนตัวล็อกนะครับ เสียงล็อก ในส่วนของตัวการ์ดจอเนี่ยก็จะ มีตัว เรียกว่าน็อต นะครับ เป็นตัวน็อตยึดกันขยับอ่าอยู่ตรงนี้ เราก็จะใช้น็อตไขยึดเพื่อให้มันแน่นกว่าเดิม ถ้าไม่ใช้ยึดเนี่ย อาจจะทำให้การ์ดจอหลวมนะครับ หลวมเสร็จอาจจะเปิดไม่ติด อพอตึงมือพอครับไม่ต้องบิดแรงมาก ครับ ก็เป็นที่เรียบร้อย สำหรับการ ประกอบอุปกรณ์เข้าไปคืน นะครับ ดูแล้วสะอาดขึ้นมากว่าเดิมเยอะเลย นะแล้วก็ทำให้ยืดอายุการใช้งานของ คอมพิวเตอร์เราได้ไปอีกนาน นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบการนำเสนอการทำความสะอาดเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับ ก็ถูกใจก็กดติดตามที่ วันสบายๆกับนาย Papinwit นะครับ อันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับก็ติดตามคลิปต่อไปได้ครับว่าจะทำอะไรกันต่อไป ครับสวัสดีครับ